สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้เจอกันในวันพฤหัสบดีครับ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับวันนี้ไปที่ยูโรป้านัดสุดท้ายครับของรอบลีกเฟสนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเฟเรนวาลอสนะครับผมสถานการณ์ของทั้งสองทีมครับทางด้านของฟอเรสต์เนี่ยอยู่ที่ สิบหก ครับมีอยู่ สิบเอ็ด แต้ม การจะขึ้นไปติดหนึ่งในแปดเนี่ยถือว่ายากลำบากพอสมควรนะเพราะว่ามันมีหลายทีมมากนะครับที่มีโอกาสมากกว่าพวกเขานะครับส่วนเฟเรนวาลอสเนี่ยอยู่อันดับเจ็ดนะครับตอนนี้มีอยู่ สิบห้า คะแนนนะครับ เฟเรนวาลอสเนี่ยถ้าชนะเนี่ยได้ติดหนึ่งในแปดแน่ๆแต่ถ้าเสมอเนี่ยต้องลุ้นหนักพอสมควรครับว่าจะดีพอที่จะอยู่ใน ranking หนึ่งถึงแปดหรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ยตามโจทย์แล้วเป็นทางด้านของฟอเรสต์เจ้าบ้านครับที่เหนือกว่าหนึ่งชั้นเลยนะครับซึ่งจริงเนี่ยฟอเรสต์ผมว่ามันแทบจะไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรแล้วนะนะครับชนะไปก็มี สิบสี่ แต้มนะครับก็น่าจะยากนะครับในการที่จะแซงขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันมีทีมที่มี สิบสี่ คะแนนแล้วก็มีนะครับรวมไปถึงทีมที่มี สิบสาม แต้มอีกเพียบเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเต็มที่ก็น่าจะ pay off นะครับสำหรับ Forest นะครับเกมนี้ผมเลยมองว่า โอกาสชนะขาดนี่ยากนะครับอาจจะเสมอเลยนะฮะหรือถ้าชนะก็ชนะแค่ประตูเดียวครับคู่นี้คิดว่าเฟเรนวาลอสจะทำได้ดีกว่าขอเชียร์ทีมเยือนครับเฟเรนวาลอสครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวยูโดดที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึก ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบลีกเฟส นัดสุดท้ายนะครับ เป็นการพบกันระหว่างมัคคาบี้เทลอาวีฟจากอิสราเอลนะครับพบโบโลญญาจากอิตาลีนะครับ โดยทางด้านมัคคาบี้เทลอาวีฟเนี่ยตกรอบไปแล้วนะครับพอเล่นมาเจ็ดนัดเนี่ยมีแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับขณะที่โบโลญญาเองเนี่ยยังมีลุ้น เข้ารอบ สิบหกทีมสุดท้าย ไปเลยนะครับแต่ต้อง ชนะสถานเดียวแต่ก็มีลุ้นแค่นิดหน่อยครับเพราะถ้าทีมอื่นชนะเนี่ยโบโลญญาก็คงได้ไปแค่ เพย์ออฟนะครับโดยโบโลญญาเล่นมา เจ็ดนัดเนี่ย มีทั้งหมด สิบสองแต้มนะครับ โดยฟอร์มโดยรวมเนี่ยโบโลญญายังดู เหนือกว่านะครับเพียงแต่ว่าโบโลญญาเองก็ถือว่าหนักไปทาง เสมอครับแต่เกมนี้เล่นที่สนามเป็นกลางผมยังดูว่าโบโลญญาน่าจะ คว้าชัยไปได้นะครับลุ้นเป็นที่สองของตัวเอง คู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่โบโลญญาจากอิตาลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมอเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ เป็นแข่งในรอบ league phase คู่ระหว่างเรอัลเบติสครับจากสเปนพบกับเฟเยนูร์ดจากเนเธอร์แลนด์นะครับ คู่นี้ลงสนามเวลา สามนาฬิกาตรง โดยเจ้าถิ่นเบติสนะครับ เจ็ด นัดมี สิบสี่ คะแนนครับ ยิง สิบเอ็ด เสีย หก ขณะที่เฟเยนูร์ดนะครับ เจ็ด นัด หก คะแนนนะครับ ยิง สิบ เสีย สิบสาม นะครับ กับผลงานที่ผ่านมานะครับของทั้งสองทีมเบติส ห้า เกมหลังสุดเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง ขณะที่เฟเยนูร์ดนะครับชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ ซึ่งคู่นี้เงื่อนไขเนี่ยให้ทางเรอัลเบติสนะครับต้องมี หนึ่ง ประตูยืนพื้น ก็ถือเป็นโจทย์ที่สูงใช้ได้นะครับ แต่ยังคิดว่ามีโอกาสทำได้นะครับ เบติสเป็นทีมเล่นในบ้านได้ดีอยู่แล้วนะครับ เก็บชัยชนะมา สี่ จาก ห้า นัดหลังสุด และเกมนี้พวกเขาเน้นด้วยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องการติด หนึ่ง ใน แปด นะครับ ก็ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่นะครับนำทัพโดยปาโบฟอร์นาวนะครับ ตัวริมเส้นอย่างอันโตนี่ เอลซัสซูลี่ แล้วก็หน้าเป้าเนี่ยเซดิกบากอมบูนะครับ ก็ดูแล้วมีทีเด็ดที่ขาดที่ดีกว่านะครับ ก็อย่างน้อยชนะได้ลุ้นประตู สอง ครับ คู่นี้เลือกเรอัลเบติสครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นยูโรปาลีกอีกหนึ่งคู่นะครับกลาสโกเซลติกเปิดบ้านเจอกับอูเทรคครับ ก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นเซลติกดูดีกว่าครับ จะต้องชนะขาดลอยเท่านั้นถึงจะสมศักดิ์ศรี ห้ามยิงเฉือนนะครับ ถ้ายิงแค่เฉือนเนี่ยเจ้าถิ่นเจ็บทันทีนะครับผมเซลติกจากสกอตแลนด์ส่วนอูเทรคจากฮอลแลนด์มาตรฐานฟุตบอลไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับถือว่ามีความใกล้เคียงกันแต่ถ้าเกิดดูผลงานในฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ league phase เนี่ยนะครับเจ้าถิ่นเขาดีกว่าเยอะเซลติกเนี่ยมีแปดแต้มนะครับอาจจะไม่ได้สุดยอดเลยมากมายแต่ก็ยังมีลุ้นนะครับเกาะอยู่กลางๆตารางยังมีอะไรให้เล่นต่อได้ขณะที่ทางฝั่งผู้มาเยือนอูเทรคนะครับหนึ่งแต้มครับตกรอบแล้วเรียบร้อยไม่มีลุ้นอะไรทั้งสิ้นฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจมันต่างกันเซลติกได้เปรียบกับการเล่นในถิ่นด้วยนะครับเสียงเชียร์ของแฟนบอลอะไรต่างๆน่าจะช่วยได้เยอะสไตล์ของเซลติกเนี่ยเก่งกับการเฝ้าบ้านอยู่แล้วเทคนิคชั้นเชิงไม่มากแต่เน้นสปิริตเน้นการบุกเข้าใส่เป็นหลักนะครับซึ่งผมว่าด้วยความที่อูเทรคน่าจะ rotation ด้วยแหละครับฉะนั้นก็จะเป็นเจ้าถิ่นที่ทำได้ดีกว่ามากๆขอลุ้นประตูสองอาจจะฉิวเฉียดหน่อยแต่ผมคิดว่าน่าจะมีลุ้นยิงขาดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูแล้วกันครับเอาใจช่วยไปที่ Glasgow Celtic นะครับว่าจะสามารถทำได้ดีในวันนี้ครับผมและนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับมีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ